วิธีแก้ไขแป้นพิมพ์มือถือ SAMSUNG เปลี่ยนหรือสลับภาษาไม่ได้ ยกตัวอย่างแป้นพิมพ์มือถือไม่มีปุ่มเปลี่ยนภาษา ให้เราแตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ ต่อไปให้เราแตะที่การจัดการทั่วไป แตะที่แป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับ ต่อไปให้เราแตะที่แป้นพิมพ์ SAMSUNG เลือกแป้นพิมพ์ SAMSUNG ถ้าเลือกเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้าย ตรงที่แสดงปุ่มแป้นพิมพ์ เดิมปุ่มปิดให้เราเลื่อนเปิดนะครับ ปุ่มแป้นพิมพ์บนแถบการนำทางเปิดเรียบร้อย ให้เรากลับมาดูแป้นพิมพ์มือถือ ถ้าอยากสลับภาษาแตะที่แป้นพิมพ์ไอคอนตรงนี้นะครับ หรือง่ายสุดให้เราแตะที่รูปไอคอนรูปโลกตรงนี้นะครับ ทำง่ายๆ